กลับมาพบกับที่นี่ Thai PBS กันต่อเลยนะคะ พรุ่งนี้จะเดินทางไปกันเป็นคณะใหญ่เลยนะคะสำหรับตัวแทนด้านความมั่นคงของไทยนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมกับคณะผู้นำเหล่าทัพไทยปลัดกระทรวงกลาโหมและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะคะที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ครั้งนี้เตรียมที่จะหารือเรื่องมาตรการต่อเนื่องจากคำสั่งของศาลโลกรวมถึงการจะตั้งจุดตรวจร่วมกันนะคะในพื้นที่ขัดแย้งที่จนถึงขณะนี้ยังหาข้อยุติไม่ได้ค่ะติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ตลอดช่วง 5 เดือนที่ผ่านมา หลังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก ออกมาตรการชั่วคราว ปรับกำลังทหารจากเขตปลอดทหารรอบปราสาทพระวิหาร ได้เกิดความเห็นที่แตกต่างระหว่างรัฐมนตรีกลาโหม และผู้นำกองทัพ ในเรื่องการปรับกำลังทหาร ทำให้เกิดความล่าช้าในการจัดประชุมกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC เพื่อปฏิบัติตามคำสั่งศาล การจัดประชุม GBC ที่กรุงพนมเปญเช้าวันพรุ่งนี้ เป็นผลส่วนหนึ่งหลังการปรับความเข้าใจภายในกองทัพ หัวเรื่องสำคัญในการหารือ จะพิจารณาถึงกรอบเวลาของการปรับกำลังทหาร การนำตำรวจตระเวนชายแดนเข้าปฏิบัติหน้าที่แทน และห้วงเวลาการเข้าปฏิบัติหน้าที่ ของผู้สังเกตการจากอินโดนีเซียจำนวน 9 นาย ซึ่งจะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่กัมพูชาและไทย เพื่อสังเกตการระหว่างและหลังการปรับกำลัง นายทหารในกองทัพนายหนึ่งยอมรับกับ ThaiPBS ว่า ยังมีความเห็นต่างในเรื่องของพื้นที่การตั้งด่านตรวจร่วมบนเขาพระวิหาร โดยฝ่ายไทยเสนอให้อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของตัวปราสาท เพื่อตรวจตาผู้คนและยุทโธปกรณ์ที่อาจมีการนำเข้าพื้นที่ ขณะที่กัมพูชา เสนอให้อยู่บริเวณผามออีแดง และยังมีความเห็นต่าง ในเรื่องการจัดระเบียบชุมชนกัมพูชาบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ ที่กัมพูชาสร้างในเขตอธิปไตยไทยบริเวณพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร และการเข้าออกพื้นที่รอบปราสาทของเจ้าหน้าที่ยูเนสโก ที่ต้องผ่านเขตแดนไทย
ก็อาจจะไปหารือเพิ่มเติมท่าทีต่างๆของฝ่ายกัมพูชานะครับในเรื่องของการปฏิบัติการตาม มาตรการคุ้มครองชั่วคราวนะครับซึ่งเรามีพันธสัญญากันอยู่แต่ก็ไปฟังเฉยๆว่า จะว่ายังไงกันก็เรายังคงไม่ปฏิบัติอะไรได้อยู่แล้วนะเพราะทั้งหมดนั้นจะต้องมีการพูดคุยอะไรกันมาก็ต้องกลับมาหารือกันแล้วก็เข้าครม.แล้วอาจจะต้องเข้าสภาตามมาตรา190อะไรก็ว่ากันไป
มีรายงานยืนยันว่า รัฐมนตรีกลาโหมได้ส่งนายทหารชั้นผู้ใหญ่2นาย เดินทางล่วงหน้าไปที่กรุงพนมเปญเมื่อวานนี้ เพื่อร่วมหารือกับฝ่ายกัมพูชา ถึงเรื่องที่ยังมีความเห็นแตกต่าง โดยเฉพาะเรื่องการตั้งจุดตรวจร่วม การจัดระเบียบชุมชน และการเดินทางเข้าออกพื้นที่ของทางยูเนสโก ที่ฝ่ายกัมพูชาไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของฝ่ายไทย เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ThaiPBS รายงาน
แต่ที่เพิ่งจะประชุมเรียบร้อยไปนะคะก็คือการประชุมสุดยอดความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงค่ะที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางไปร่วมประชุมด้วยที่ประเทศพม่าพร้อมกับประเทศอื่นๆจากตัวแทนอีก5ประเทศนะคะครั้งนี้เป็นความร่วมมือที่ต้องการที่จะเน้นในเรื่องเศรษฐกิจนักสิ่งแวดล้อมก็เป็นห่วงนะคะว่าเกรงว่าจะเกิดผลกระทบตามมาโดยเฉพาะต่อกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าค่ะ แถลงการความร่วมมือของผู้นำประเทศ 6 ประเทศในการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ GMS ที่ร่วมกับประธานธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียหรือ ADB ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศพม่าวันนี้ได้เห็นชอบการผลักดันแผนยุทธศาสตร์ GMS ฉบับใหม่ปี 2012 ถึง 2022 ที่จะเน้นการสร้างความร่วมมือในภูมิภาคให้เข้มแข็งเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานความปลอดภัยและความมั่นคงรวมถึงสร้างสมดุลระหว่างโครงการพัฒนากับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวต่อที่ประชุมว่าพร้อมที่จะร่วมพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจใหม่อย่างเช่นเส้นทางกาญจนบุรีทวายที่จะมีการลงทุนสร้างท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมในเมืองทวายและเส้นทางแม่สอดเมียวดีนอกจากนี้ยังจะมีการเจรจาทวิภาคีระหว่างไทยพม่าเรื่องการพัฒนาแหล่งพลังงานด้วย นางสาวเปรมฤดีดาวเรืองผู้อำนวยการโครงการฟื้นฟูนิเวศในภูมิภาคแม่น้ำโขงตั้งข้อสังเกตว่าการที่ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB เป็นผู้มีบทบาทและอยู่เบื้องหลังการประชุม GMS จึงน่าเป็นห่วงว่าโครงการพัฒนาที่ถูกผลักดันจะสร้างผลกระทบต่อชาวพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์เพราะทิศทางของ ADB มุ่งสนับสนุนแต่การเติบโตของกลุ่มธุรกิจเอกชนขณะที่ประชาชนในชาติอาเซียนเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายทางวิถีวัฒนธรรมซึ่งโครงการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จะก่อให้เกิดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมการประกอบอาชีพและสร้างความเหลื่อมล้ำทางสังคมให้กับประชาชนจึงเป็นคำถามสำคัญต่อรัฐบาลและนักลงทุนชาวไทยที่สนับสนุนโครงการเหล่านี้ว่ามุ่งพัฒนาเพื่อผลประโยชน์และความยั่งยืนของประชาสังคมในภูมิภาคจริงหรือไม่ อีกด้านหนึ่งนะคะความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพม่านะคะที่ได้มีการปล่อยตัวนักโทษการเมืองบางส่วนก่อนหน้านี้หนึ่งในนั้นก็คือหม่องธุระหรือว่าซากาน่านะคะฉายาของเขากับความเป็นดาราตลกชื่อดังก่อนหน้านี้เขาถูกจำคุกรวมถึง8ปีนะคะ4ระลอกด้วยกันถูกจับขังคุกแต่ว่าเมื่อได้รับอิสรภาพเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เขามาเยือนเป็นครั้งแรกในการได้รับอิสรภาพในครั้งนี้บอกว่าช็อกกับทุกสิ่งที่ได้เห็นในประเทศไทยค่ะ
ซากาน่าดาราตลกชื่อดังของพม่าวัย 50 ปี เพิ่งถูกปล่อยตัวพร้อมกับนักโทษการเมืองคนอื่นๆ รวม 230 คนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หลังต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำรวม 8 ปี จากการถูกจับกุม 4 ครั้ง ในการเสวนาพบปะกับผู้สื่อข่าวต่างชาติที่มีคนพม่ามาร่วมฟังมากมาย ซากาน่าก็ปล่อยมุกแฝงการประชดประชันแบบมืออาชีพทำให้การเสวนามีเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือดังขึ้นเป็นระยะระยะ
All of my jokes are my favorite jokes. Because I didn't get the money, so I don't want to say any jokes.
การเดินทางออกนอกพม่าครั้งแรกในชีวิต ซากาน่าประหลาดใจต่อสิ่งต่างๆที่พบเจอ ทั้งสนามบิน ตึกสูง ถนนดีๆ อย่างที่ไม่เคยเจอในพม่ามาก่อน โดยเฉพาะใบหน้าที่เต็มเปี่ยมด้วยความรู้สึกมั่นคงในชีวิตของหนุ่มสาวชาวไทย
But yesterday, when I saw the young man and the young woman on the roads, when I saw their faces, great shock I got. Just a huge shock. Because their face have the many secure face. They have the feeling about security. They have the feeling about freedom. They have a feeling about self-confidence. I saw on their faces. But in our country, our young people lost confidence, lost freedom. Our country is
ความตกตะลึงเหล่านี้เองที่ทำให้เขาได้แนวคิดว่าเมื่อกลับไปพม่าจะทำหนังสั้นเรื่อง Hello Democracy หรือสวัสดีประชาธิปไตย โดยเขาไม่มีความคิดที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเข้าสภา ผู้ฟังหลายคนถามถึงรัฐบาลพม่าและสถานการณ์ในประเทศ โดยเขาตอบว่านี่เป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและต้องจับตาดูต่อไป
I mean, this is start of change. This is the dawn era of our country. This is start of change. You should support us. So now improvement is start. If they, how can I say it?
If they lift the sanction, we get the many aids from the foreign countries.
ซากาน่าบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการจับตามองว่ารัฐบาลพม่าทำอะไรและจะทำอะไรต่อไปแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการร่วมมือกันโดยในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นพัฒนาการในหลายภาคส่วน โดยเขาได้ยกตัวอย่างชีวิตที่ตลกไม่ออกในเรือนจำช่วง 5 ปีแรกของเขาที่ถูกจำกัดอิสรภาพถึงขั้นไม่มีเพื่อนร่วมห้องขังไม่มีโอกาสที่จะออกมาเดินนอกห้องขังและนอกจากนี้ยังถูกนายทหารยศพันตรีคนหนึ่งทรมานหลายครั้ง แต่ชีวิตในเรือนจำรอบล่าสุดนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงเขาได้อ่านหนังสือฟังวิทยุสามารถออกมาเดินบนสนามเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วเขาก็ได้เจอกับพันตรีที่ทรมานเขาอีกครั้งแต่คราวนี้เจอในฐานะเพื่อนนักโทษ เขาให้อภัยนายทหารคนนั้นและจับมือพูดคุยกับเขาทุกวัน หลังได้รับอิสรภาพซากาน่ารู้สึกเสียใจที่ยังคงมีนักโทษการเมืองจำนวนมากอยู่ในเรือนจำและรู้สึกสับสนกับคำว่าอิสรภาพจึงมีความคิดที่จะทำหนังสั้นเกี่ยวกับอิสรภาพขึ้นและองซานซูจีได้แนะนำให้เขาจัดเทศกาลหนังสั้นเกี่ยวกับเสรีภาพด้วยซึ่งเขาคิดว่าทำได้และจะพยายามร้องขอให้รัฐบาลปล่อยตัวนักโทษการเมืองที่เหลือต่อไป เอกรินทร์ บำรุงพัก ThaiPBS รายงาน
เป็นดาราตลกที่คนพม่าชื่นชมกันมากนะคะและเป็นหนึ่งในกรณีของนักโทษทางการเมืองนะคะที่คนพม่ารออยู่ว่าจะได้รับการปล่อยตัวกว่า 2,000 คนที่ยังเหลืออยู่หรือไม่ค่ะคุณผู้ชมคะอีกสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในภูมิภาคนะคะหลังการเสียชีวิตของคิมจองอิลผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือดูเหมือนประเทศเพื่อนบ้านจะพยายามรักษาระดับสถานการณ์ไว้ไม่ให้ตึงเครียดนะคะเพราะเกรงว่าความรุนแรงจะปะทุขึ้นค่ะ โลงแก้วที่บรรจุศพของคิมจองอิลผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือผู้ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อ3วันก่อนล้อมรอบไปด้วยดอกไม้ร่างของเขาคลุมด้วยผ้าสีแดงนะคะเจ้าหน้าที่ยืนรักษาการความปลอดภัยอยู่ไม่ห่างมีผู้ร่วมไว้อาลัยมากมายนำโดยคิมจองอุนบุตรชายคนที่3สถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลเกาหลีเหนือแสดงม่านยักษ์สีแดงคลุมฝาผนังที่อยู่ข้างหลังโลงศพขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างยืนเข้าแถวเพื่อเคารพศพ รัฐบาลเกาหลีใต้ส่งสารแสดงความเสียใจต่อประชาชนเกาหลีเหนือต่อการจากไปของผู้นำสูงสุดถึงแม้จะมีความตึงเครียดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศโดยเฉพาะการปะทะกันบริเวณชายแดนเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่ทั่วโลกกำลังจับตามองการเปลี่ยนผ่านของเกาหลีเหนือไปสู่ผู้นำคนใหม่ที่คาดว่าจะเป็นคิมจองอุนผู้นำไต้หวันประธานาธิบดีหมาอิงจิวระบุว่าสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเรื่องสำคัญและร้องขอให้เอเชียแปซิฟิกทำงานร่วมกันในทุกประเทศนะคะเพื่อคงความมั่นคงและเสถียรภาพในระดับภูมิภาค ที่ประเทศจีนค่ะเพื่อนบ้านของเกาหลีเหนือและพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดคงการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดบริเวณสองฝั่งพรมแดนและมีรายงานว่าปิดการข้ามพรมแดนชั่วคราว
宣贯金正日同志
หยางเจฉีรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนพบกับเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือนะคะเพื่อแสดงความเสียใจ
在三举行和党、政府和人民
ขณะที่สหรัฐร้องขอให้เกาหลีเหนือเดินตามเส้นทางสันติภาพ
对金正日同志不幸逝世常委会、
หลังการเสียชีวิตของคิมจองอิล
国务院、全国政协、
และร้องขอให้โสมแดงทำงานร่วมกับนานาประเทศเพื่อพัฒนาสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านค่ะ
中央军委也送来了。
ก่อนหน้านี้สหรัฐเลือกที่
Today, the foreign minister and I discussed the evolving situation on the Korean Peninsula
จะเกี่ยวข้องกับเกาหลีเหนือระลอกใหม่ โดยยื่นเงื่อนไขว่าต้องยกเลิกโครงการ พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์
in light of the reports from North Korea state-owned media.
แต่เจ้าหน้าที่ระบุว่าช่วงนี้คงจะไม่คืบหน้าเพราะว่าเกาหลีเหนืออยู่ระหว่างการไว้อาลัยให้กับคิมจองอิล เชื่อว่า ประเด็นการพัฒนานิวเคลียร์จะเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่จะเป็นดัชนีชี้วัดอนาคตและความมีเสถียรภาพรวมถึงความมั่นคงในระดับภูมิภาคและคาบสมุทรเกาหลีค่ะ
We both share a common interest in a peaceful
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามตอบโจทย์นะคะคุณพินโยไตรสุริยธรรมายังสนทนากับคุณอรสมสุทธิสาครนักเขียนและนักโทษสองท่านจากแดนประหารนะคะกับความหวังและอิสรภาพตอบโจทย์ช่วงหน้าค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ